4 3 2สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหลังจากที่ว่าสาหร่ายของเกาหลีเป็นยังไง อันนี้ขออนุญาต อีกแบบนี้นะคะ อุ้ยอย่างที่สองค่ะมาแล้วอย่างที่สอง 5 4 3 2 1สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะหลังจากที่ให้คำสัญญาไว้ว่าจะมา เปิด Review ของกิน ที่สั่งจากกล่องสุ่มของกินพิมรี่พายเมื่อวันก่อนนะคะว่าสิ่งที่ได้รับมามันจะมีรสชาติเป็นยังไงมันจะมีทั้งที่เคยกินและยังไม่เคยกินซึ่งที่ยังไม่เคยกินมี4อย่างนะคะวันนี้จะมาเริ่มเปิดด้วยถุงนี้ก่อนอันนี้มันน่าสนใจเพราะว่า1ด้วยสีของถุงมันน่ารักเนาะแล้วก็มันเป็นรสพีชซึ่งส่วนตัวก็ชอบรสพีชอยู่แล้วแหละ
Okay.
ค่ะก็ชิ้นแรกนะคะเราจะมา Review กันให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ไม่ตื่นเต้น อ๋อมันมาเป็นแบบนี้นะคะซองเล็กๆมีได้1 2 4 6 8ได้ทั้งหมด8ชิ้นนะคะ8ชิ้นราคา2แพ็คเราซื้อมา59 บาทแพ็คละ30 บาทโดยประมาณนะคะก็ถือว่าจะมาแกะชิ้นเล็กๆกันนะคะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงลองแกะกันนะคะ ข้างในโอ้โหเป็นแผ่นบางๆนะคะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแครกเกอร์แผ่นใหญ่มีข้างในอุ้ยมันก็มีแตกบ้างนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวสัมผัสแรกลองดมดูก่อน กลิ่นพีชมาเลยนะคะพีชหอมน้ำลายสอ มันมีความซ่าติดลิ้นนะคะไม่รู้อะไรไม่ได้กลิ่นพีชเหมือนคล้ายๆกินเป็นพวกแบบน้ำชาพีชอะไรอย่างเงี้ย กรอบก่อนเนาะอย่างแรกแล้วก็กลิ่นของพีชลอยขึ้นมาเตะจมูกเลยอันนี้อร่อยค่ะแต่ถ้ากินนานๆก็คงจะคอแห้ง เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ อันนี้ถือว่าถ้าให้10เอาไปสัก7ก่อนแล้วกันเพราะว่าด้วยรสพีชมันค่อนข้างแรงเนาะแต่ว่ารสชาติโดยรวมอ่ะก็ถือว่าอร่อยค่ะกินเพลินๆได้แต่ต้องมีน้ำเป็นชาร้อนหรือว่าเป็นน้ำอะไรเย็นๆอย่างเงี้ยเข้ากันเนาะ
Okay.
เดี๋ยวไป Review อย่างที่2กันค่ะ อุ้ยอย่างที่2ค่ะมาแล้วอย่างที่2โอเคนะคะต่อไปอย่างที่2เราจะมา Review กันนะคะอันนี้สโลแกนมีว่าอร่อยดีมีประโยชน์
อร่อยดีมีประโยชน์
ขนมเด็กๆกันเนาะเดี๋ยวจะมา Review ให้ดูอันนี้แพ็กเกจนี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นซองมันก็ดูน่ากินได้เป็นเกี่ยวกับช็อกโกแลตเลยกรีนนี่เราจะมาลองตัดกันนะ อันนี้เป็นขนมปังเคลือบสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะว่ามันจะเป็นยังไงโอ้พอแกะข้างในมา ไม่เหมือนตามภาพเท่าที่ควร <laughs> อยู่ก้นซอง เดี๋ยวเราลองขยับเข้ามาดู โดยรวมของขนมนะคะเป็นแท่งนะคะสอดไส้ มองไม่เห็นไส้แน่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ขนมปัง ถือว่ากรอบแต่ว่ายังกรอบไม่สุดนะคะ ช็อกโกแลตข้างใน อันเนี้ยหวาน เหนียว มาก่อนไม่ค่อยขมโดยส่วนตัวชอบโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตที่ค่อนข้างออกไปขมๆนะอันนี้หวานหวานไปสักนิดนึงแล้วก็ ให้คะแนน ความกรอบของข้างนอกนิดหน่อยก็อันนี้ให้ถ้าเต็ม10ให้สัก5นะคะ
Okay.
ให้สัก5ถามว่าจะหาซื้อต่อไหมก็อันนี้ขอคิดดูก่อน ค่ะเดี๋ยวไปชิ้นที่3กัน ที่3โผล่มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะคือก็เคยลองกินแล้วแหละแต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะชิม สาหร่าย อันนี้20กิโลแคลนะคะ ถือว่าเยอะไหมเอ้ย26ถือว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเนาะแต่ว่าสังเกตดูอะไร4กรัมอะไม่รู้เหมือนกันอะอ่านไม่ค่อยออก แต่ภาษาไทยเขามีบอกอยู่มั้ง นี่ไง ภาษาไทย ก็คือไม่มีน้ำตาลนะคะ มีไขมัน6โซเดียมเยอะหน่อย270อันนี้ถ้าถามว่าเป็นอาหารลดน้ำหนักได้หรือเปล่าก็ไม่แนะนำนะคะโซเดียมเยอะ เรามาลองแกะกันนะคะว่าสาหร่ายของเกาหลีเป็นยังไง อันนี้หมดอายุยังอย่างขออนุญาต อีกแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้พอเปิดมาข้างในแดน จะเห็น เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะเป็นกล่องพลาสติกนะ ข้างในก็จะมีสักประมาณหลายแผ่นอยู่อะเดี๋ยวเรามา กินดูก่อนที่เคยกินหรือเปล่านะ โอเคค่ะเรามาเริ่มกินสาหร่ายกันนี่นะคะสาหร่าย เค็มมาก่อนค่ะเค็ม แล้วก็ตามด้วยมันมันน่าจะเป็นสาหร่ายทอด มันติดนิ้ว ถ้าถามว่า ให้กินเล่นๆได้ไหม ไม่ได้
Nope.
อันที่4โผล่มาแล้วค่ะ อ๋อ อันที่4อันเนี้ย จากคลิปที่แล้วมีความสงสัยว่าอะไรคือฮอเนี่ยวันนี้เราจะมารู้คำตอบแล้วว่าอะไรคือฮอนะคะ
Okay.
ดูจากแพ็กเกจแล้วมันเป็นลูกผลไม้เหมือนเชอรี่เนาะ นี่เป็นแบรนด์กูดดี้นะคะก็เห็นในคลิปของพี่พิมรี่พายก็มีแบรนด์เนี้ยที่เป็นผลไม้อบแห้งค่อนข้างเยอะแล้วก็มีมะม่วงมีกีวีมีอะไรต่างๆเนาะแต่วันนี้เราได้มาเป็นแพ็กเกจที่เป็นกระป๋อง ก็สะดวกต่อการกินแหละเดี๋ยวเราลองมารีวิวกันนะคะว่าไอฮอเนี่ยที่หลายๆคนเขาบอกว่าอร่อยอ่ะมันคืออะไรลองแกะดูนะคะนี่เปิดกล่องใหม่เลย โอ้โหแพ็กเกจจิ้งอย่างดี ค่ะก็มาเริ่มชิมกันเลยนะคะ อันนี้ เราเรียกว่าห่อเนาะ มันก็จะออกมาเป็นรูป เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะสี่เหลี่ยมคางหมูไม่ใช่ สี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้อะก็เดี๋ยวเราจะมาลอง สัมผัสก่อน สัมผัสแรกคือกลิ่น กลิ่นคุ้นๆน่ะ อธิบายไม่ถูกแต่คุ้นเหมือนเคยกิน เดี๋ยวลองกินดูนะคะ ก็ข้างในก็มีหลายๆ หลายๆ layer เนาะก็สวยๆ ยังไม่ได้รสชาติ
Nope.
สักครู่ ขนมที่เคยกินตอนเด็กอะค่ะ ที่มันเป็นหลอดแดงๆอะ เป็นวงกลมหลอดแดงๆอะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ตรงนี้ เนี่ยหลอดแดงๆอะ สีแดงๆแต่ว่ารูปทรงมันไม่ใช่เป็นแบบนี้มันเป็นวงกลมเป็นเหรียญ เดี๋ยวนี้ก็จะได้หาซื้อได้แถวพวกตลาดโบราณอย่างเงี้ยค่ะตลาดน้ำตลาดเก่าอะไรอย่างเงี้ยพวกเกาะเกร็ดแปดริ้วพวกตลาดเก่า100 ปีอะไรเงี้ยที่เขาขายอ่ะอันเนี้ยใช่ใช่คิดว่าใช่แหละอันเนี้ยอร่อยกินเพลินแต่หวานนะหวานเหมือนเดิมอันนี้ถ้าคะแนนให้เต็ม10อันนี้เอาไปเลย9นี่อร่อย
Okay.
แนะนำนะคะแต่ไม่รู้เขาหาซื้อกันที่ไหนนะแบบเนี้ย น่าจะต้องไปซื้อจากของเว็บเพจของคุณพิมรี่พายอีกรอบนึง อันนี้อร่อยกินได้
Okay.
อย่างที่5ค่ะมาแล้ว นี่ขนมไข่ดาวไทแดนอันนี้เป็นขนมไข่ดาว ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าไข่ดาวมันหน้าเหมือนไข่ดาวก็เลยเรียกไข่ดาวเนาะแต่มันคือพุดดิ้งเจลลี่นะคะบวกกับอะไรอ่ะตัว pop candy pop candy น่าจะเป็นไอที่เคยกินหรือเปล่าไม่มั่นใจเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะนี่ขนม ไข่ดาวเนาะ ขนมไข่ดาวว่าเป็นยังไง ว้าวภาพแรกก็คือได้กระทะอ่ะ <laughs> เป็นกระทะมาก่อนเลยนะคะแล้วก็มีไข่ดาวอ้าวไข่ดาวอ๋อมันเป็นเจลลี่พุดดิ้งเหมือนที่เขาบอกนะคะแล้วแกะจากข้างหลังอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นไข่ดาว แล้วก็มี เป็นตะหลิวหรือเปล่าตะหลิวให้ตะหลิวมาด้วย ก็มีกระทะนะคะ อันนี้เอาไว้เสริมสร้างจินตนาการให้เด็กน้อยเนาะ นี่อันนี้ popping candy เนี่ย popping candy อย่างเงี้ยได้มา1ซองนะคะแล้วก็ได้ตะหลิวมา1อันได้กระทะนะคะเทฟลอนก็ได้ไข่ดาว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำจากในรูปภาพ
Okay.
นะคะเขาบอกให้เท ไอเนี่ยผงเทผงลงมาในกระทะก่อนก็จากนั้นก็เอาไข่ดาว เทน้ำลงไปในนี้มีน้ำด้วยเหรอ น่าจะมีมั้งแล้วก็เอาไข่ดาวลงไปนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำดู Popping ใส่ลงไปอุ๊ยกระเด็น ใส่ลงไปแล้วนะคะอย่างที่สองก็แกะไปน้ำมีน้ำจริงๆด้วยน้ำกระฉูด
น้ำกระฉูด
อุ๊ย <laughs> เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ เหมือนน้ำมันกำลังเดือดอ๋อโอเคโอเคนี่ทัพพีผัด <laughs> น้ำมันเดือดแล้วน้ำมันเดือดแล้ว น้ำมันเดือดแล้วเอาไข่ลงนะคะ เอาไข่ลงแล้วนะคะ ชุบ ว้าว ไข่ดาว ไข่ดาวมาแล้วค่ะ breakfast ค่ะ breakfast ดูน้ำมันแตกโอเคค่ะจะลองกินดูนะคะ มาไข่ดาวก็สุกแล้วนะคะชอบเป็นคนชอบไข่แดง
Okay.
สุก <laughs> เดี๋ยว ลองมากินกันนะคะโอ้ยังแตกอยู่เลยอะ popping อุ้ย น้ำมันกระเด็น เพื่อนๆได้ยินไหมทีเดียวได้ไหม น้ำมันกระเด็นค่ะ มัน popping popping แตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บเหมือนขนมเด็กอ่ะ หวานอย่างเดียวค่ะไม่มีอะไรเลย อันนี้ถ้าให้คะแนน10ใช่ไหมเอาความคิดสร้างสรรค์ไป2แต้มก็ รสชาติก็เป็นเจลลี่เนาะเป็นวุ้นทั่วไปไม่ได้แบบหวือหวาเท่าไหร่ไม่ได้หวานจัดเท่าพวกเจลลี่ไลท์อะไรเงี้ยกลิ่นนวลๆหน่อย ให้คะแนนสักไปสัก6แล้วกันเนาะให้คะแนนความคิดสร้างสรรค์สร้างจินตนาการเด็กไม่รู้ว่าเขาหาซื้อกันที่ไหนด้วยแต่ชอบ
Okay.
popping อ่ะอยากได้ popping อย่างเดียวมาเล่น ซื้อเพื่อ popping ได้ไหม popping อร่อยชอบขอกิน popping ก่อนนะ โอเคค่ะจบการ Review สินค้าจากกล่องสุ่มพิมรี่พายแล้วนะคะก็มีสุ่มมาแค่5อย่างเท่านั้นนะก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะลองท้าทายหรือว่าลองเสี่ยงดวงดูว่าเอ้ยตัวเองจะได้กินขนมอะไรบ้างก็ลองเข้าไปที่เพจของพี่พิมรี่พายนะคะพิมรี่พายขายทุกอย่างได้ ก็วันนี้ก็ขอจบการ Review เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสจะลองติดตามดูแล้วก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะเอามา Review ให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะบ๊ายบาย